สวัสดีครับ เช้าวันที่สามนะครับ ที่เซี่ยงไฮ้วันนี้อากาศประมาณ
สิบองศา
สิบองศาแต่มีลมหน่อยๆ
นี่คลื่นลมสงบนะคะ ไม่หนาวเหมือนสองสามวันแรก
ก็พอจะมีแดดมาวันนี้
ดึงเองนะ
วันนี้เราจะไปกันที่ <laughs> อะไรนะ
มิวเซียม
มิวเซียมค่ะ พิพิธภัณฑ์
National Museum
เริ่มใหม่กันดีกว่า
ให้เด็กๆเขาได้ไปดูกันหน่อย เขาว่าเขาว่ามันดี เราจะเรียกตีตี้ไปนะฮะ น่าจะง่ายกว่า โอเค ไปกันเลย
ไป
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่มิวเซียม วิธีการมาที่นี่นะครับ มาได้สองแบบเนาะ มีทั้งแบบเรียกตีตี้ แล้วก็รถไฟฟ้า เมโทรที่นี่ก็สะดวกนะครับ พวกผมเนี่ยจากที่พักของผมเนี่ยมาที่เนี่ยประมาณสองกิโลเนาะ ตีตี้ก็ประมาณสิบสี่หยวนเอง ก็เลยเลือกกันมากับตีตี้ก็สะดวกดี อ่ะ เดี๋ยวเราไปจองตั๋วกันก่อนนะ คนก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อย ปูนก็เข้าไปซื้อตั๋วอยู่เนาะ ใช้พาสปอร์ตด้วยนะครับ เด็กๆกับผมก็มานั่งรอกัน โอเค คุณแม่ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ นี่สี่ใบ เอ้ยสามใบ และลินเข้าฟรี เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบสองหยวนค่ะ
ทั้งหมดเจ็ดสิบสองหยวน แท้แนม ไป ลุยกัน
อยากอยากเลี้ยงลูกช้าง
ช้างแอฟริกาเนี่ยนะ
ไฮยีน่า
ว้าว
ของจริงอ่ะ
ดูสิ
ของจริงเหรอ
ของจริงครับ เราออกมาแล้วนะครับ จากมิวเซียมเมื่อกี้ คนเยอะแต่ทำดี แล้วก็ <laughs> ที่นี่เนี่ยแซงคิวกันตลอด วีนไปสองรอบเมื่อกี้ อยู่ๆก็มาแซงคิว เราก็ไม่ไหวเหมือนกัน เรารอคิวตั้งนานเนาะ แต่ก็คุยไปเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ คุยภาษาจีน เราคุยภาษาอังกฤษเขาฟังไม่ออก นี่ข้างหลังเรานะครับ ก็จะเป็นมิวเซียมของเรา ที่เราออกมาเมื่อกี้ แล้วก็ตอนนี้ข้างๆก็พาคุณแม่เข้ามาดูนี่เป็นสวนทิวลิป นี่ครับ นี่คุณแม่เขาก็ชอบกับดอกไม้ เดี๋ยวพาคุณแม่ก็มาถ่ายรูปกับสวนทิวลิปด้านหลังนะ จากพิพิธภัณฑ์แล้วก็เรามาอยู่กันที่ร้านน้ำพุอะไรเอ่ย
ร้านน้ำพุไม่รู้
ก็คุณแม่อยากจะมาเดินแถวๆนี้แล้วเราก็มาทานข้าว
ขายไอติม
ก็ ทานไอติมด้วยใช่ จะไม่ได้จะมาฉี่อย่างเดียวนะ
เข้าห้องน้ำเรา
เข้าห้องน้ำด้วยใช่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 เนี่ยก็จะเป็นร้านน้ำพุอันนี้ โอเคครับเมื่อกี้หลังจากที่เรา มาจาก อะไรนะ
ซินเทียนตี้ค่ะ
โอเค ก็ไม่ได้อะไรนะไปกินไอติม ลูกๆไปกินไอติมก็เรามาที่นี่กัน
อยู่หยวน Old Street ค่ะ
โอเค
ยากมาก <laughs> พูดประมาณสิบรอบนะคะวันนี้ซินเทียนตี้กับอยู่หยวนพ่อยังจำไม่ได้เลยค่ะ
อ่าก็เป็นจะเป็นเมืองเก่าอย่างนี้นะครับอากาศเย็นสบายเหมือนเดิมก็พี่วินก็กับนลินก็มาหาของกินกันแล้วก็เดินดูเมืองเก่า
เดี๋ยวเราเราจะรอบรรยากาศตอนเปิดไฟเนาะแล้วก็หาของกินข้างทางหลายๆร้านลองกินกันไปแล้วก็ลองดูไฟตอนกลางคืนกับตอนกลางวันว่าจะต่างแค่ไหนเดี๋ยวให้พ่อถ่ายบรรยากาศตอนกลางวันให้ดูนะคะคนก็ถือว่าเยอะนะแต่ว่าไม่ได้แน่นเหมือน
ใช่ ใช่
The Bund The Bund คนแน่นมากนี่นี่นี่ถ่ายของกินให้ทุกคนดูด้วยเต็มเลย
ใช่ โอเคโอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
แซ่บมากค่ะ คำใหญ่นิดนึงนะคะ
ซาลาเปาน้ำซุปหมู
ชื่อก็เรียกไม่ถูก
เดี๋ยวมาลองดู
ยูบ ร้อนๆไหม เป็นไงบ้าง
เดี๋ยว
แม่ขอลองกินดูหน่อยสิ
ดู
ยูหยวนการ์เด้น
ยู่หยวนการ์เด้นกันเสร็จเรียบร้อยได้ดูคล้ายๆกับเป็นเมืองเก่าของที่นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังจะกลับโรงแรมกันแล้วเหมือนเดิมครับใช้บริการตีตี้เอ้าเรียกตีตี้
เรียกเรียกติตี้ของแท้ค่ะ
เป็นไงลูก อ่ะฮะ
จริงเหรอคืออะไรจิ้งหรีดเหรอ?